สวัสดีครับช่างหนุ่มครับผม วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบยาขัดของโลเบโลนะครับผมยาขัดตัวนี้เป็น ตัวขัดลบรอยที่แรงที่สุด ของโลเบโลนะครับ นี่ นะครับ จะใช้กับใบขัดฟองน้ำเนื้อหยาบนะครับ ตรงนี้รูปกระดาษทรายเบอร์ สองพัน ไว้ นะ เมื่อวานนะครับมีเทคนิคมาแนะนำวิธีขั้นตอนการใช้งานนะครับ ก็คือใช้ใบฟองน้ำนะครับ ขัดได้เลย
หนึ่งสามารถลบรอยกระดาษทรายเบอร์สองพันได้ แต่ว่าก็อยู่ที่เนื้อแลกเกอร์ด้วยนะครับ อยู่ที่เนื้อแลกเกอร์ด้วย ถ้าเป็นพวกเซรามิกที่มีเนื้อแข็งๆเนื้อเยอะๆ ก็อาจจะต้องลงกระดาษทรายเบอร์สามพัน ห้าพันก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่า คันนี้นะครับผมเป็นแลกเกอร์นิ่ม นะครับ เราสามารถ จบเบอร์สองพันแล้วก็ขัดด้วยใบฟองน้ำกับเครื่องขัดโรตารี่นะครับ ได้เลย การขับรถเส้นลบรอยนะครับ ผมก็อาจจะใช้รอบสูงนิดนึงนะครับ เบอร์สองถึงเบอร์สาม หลังจากที่ขัดลบรอยกระดาษทรายเสร็จแล้วนะครับ เราจะเพิ่มความเงานะครับ ด้วยการลดรอบต่ำลงมานะครับ ให้เหลือรอบเบอร์หนึ่ง แล้วก็ไล่ชักเงาขึ้นมา การขัดใบฟองน้ำเนี่ย เอ่อ ถ้ามันขัดลงนะ มันจะได้งานที่แบบไม่มีรอยโฮโลแกรม แล้วก็จะได้ หน้าสีแบบใสเลย เพราะว่าเราข้ามขนแกะมาแล้วนะครับ อ่ะ แค่นี้นะครับ แค่นี้พอละ เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะครับผม ขออนุญาตถอดกล้องนะครับ นี่ครับ ลบได้นะครับ ลบเบอร์สองพันได้นะครับ แต่ว่าเอ่อแลกเกอร์ค่อนข้างจะนิ่มนะครับ นี่ครับตัวนี้เบอร์พันนะครับโลเบโลเบอร์พัน สังเกตจากเข็มไมล์ของเขานะครับ คือแบบค่า cutting เนี่ยสูงมาก ก็ใช้งานได้ถือว่าเป็น ตัวเลือกอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ มากๆเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวอนาคตยังไงเนี่ย ผมว่าน่าจะได้โดนแหละนะ ผมว่าน่าจะผมมีน่าจะเอาไว้ติดช็อปแล้วก็เอาไว้เผื่อพี่น้องด้วยนะครับ เดี๋ยวฝากรอติดตามเรื่อยๆด้วยกันมีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวอัปเดตผลงานลงมาให้ชมกัน โอเคครับผม